CHANGAN ออโตโมบิลผู้นำเทคโนโลยียานยนต์อัจฉริยะคาร์บอนต่ำ ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญ ของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียม AVATR ที่ได้รับการตอบรับอย่างร้อนแรงในประเทศไทย การันตีด้วยยอดส่งมอบกว่า หนึ่งพัน คัน พร้อมยอดจองรวมของ AVATR สิบเอ็ด และ AVATR ศูนย์เจ็ด ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง สูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คัน CHANGAN ยังเดินหน้ายกระดับประสบการณ์ลูกค้า ด้วยการเปิดโชว์รูมระดับ flagship พร้อมศูนย์บริการครบวงจรเพิ่มอีก สอง แห่งที่พระราม สาม และพระราม หก ตอกย้ำความพร้อมด้านการขายและบริการหลังการขายแบบพรีเมียม นายเติ้งจื้อเทา กรรมการผู้จัดการ บริษัท CHANGAN ออโต้เซาท์อีสต์เอเชียจำกัดระบุว่าความสำเร็จของ AVATR สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวไทย และเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้ CHANGAN เดินหน้าขยายธุรกิจสู่ตลาดโลกอย่างแข็งแกร่ง พร้อมกันนี้ CHANGAN เตรียมขยายแบรนด์ AVATR ครอบคลุมกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก และมีแผนรุกตลาดไทย และยุโรปเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอกย้ำการเติบโตของแบรนด์พรีเมียมไฟฟ้าอย่างยั่งยืนบนเวทีสากล